สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สายซูซูกินะครับเป็นรถ รถแม่บ้านนะครับรถแม่บ้าน Suzuki Swing นะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ หรือจะทาง เฟสบุ๊ค ก็ได้นะครับ เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ สวิงคันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันแรกเลยนะครับที่ได้มานะครับก่อนหน้านั้นที่ผมได้เคยได้มาก็จะเป็น เอ่อซูซูกิคิตตันนะครับอ่าซูซูกิคิตตันที่ได้ตระกูลรถนี้มาก็จะเป็นคิตตันนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ อาร์ ซี นะครับคิตตันแล้วก็ซูซูกิสวิง หรือไม่ก็ซูซูกิอีกตัวนึง รอยอนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ยมันจะเป็น หนึ่งร้อยซีซีหนึ่งร้อยสิบซีซีนะที่เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันจะแตกต่างที่ไอ้แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ รายละเอียดคันนี้ก็มีเอกสารเล่มชุดโอนครบเลยแล้วก็ภาษีเต็มหกหกเลยนะภาษีเต็มถึงปีหน้าเลยก็คือใช้ยาวๆเลยนะครับ คันนี้มีการจัดสภาพมาแล้วนะครับชุดสีนี่ทำใหม่นะครับจัดว่าสวยเลยนะครับผมให้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสวยๆเงาๆเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สวยสะอาดรถดูสะอาดนะฮะ ตำหนิก็พอมีเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนี่นี่ภาษีเต็มหกหกเลยนะครับมกราหกหกนะครับก็พวกเอ่อพวกเนี่ยตำหนิการใช้งานนะ เช่นหน้าใหม่ผมว่า น่าจะเปลี่ยนมาใหม่เพราะมันใสมากเลยนะครับใช้ได้หมดเลยหน้าใหม่เกียร์ว่างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่เกียร์เกียร์น้ำมันนะครับ ไฟเตือนสองทีไฟลงไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับใช้ได้หมดเลยแต่ดังนะครับ นะ นะครับ คันนี้สตาร์ทเท้านะครับอันนี้เป็นปุ่มปิดเปิดไฟสตาร์ทเท้านะครับ สวยงาม ล้อสีม่วงนะครับนี่ล้อสีม่วงสวยนะครับขึ้นใหม่ นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็ยางใหม่นะครับ สวยงาม ส่วนในที่เป็นเดิมโรงงานเลยถือว่าสภาพดีมากนะครับอย่างเช่นสีโครงแล้วก็สีฝาเครื่องนะครับ สีฝาเครื่องเอ่อพวกสีสวิงอาร์มโช้คอย่างเงี้ยครับ อ่าพวกนี้จะเป็นแบบเดิมโรงงานถือว่าสวยเป็นสีเดิมสวยแล้วก็สะอาดมากนะครับ เครื่องนี้แห้งๆเลยนะครับเจ้าของแจ้งมาว่าเปลี่ยนลีดใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนคาบูใหม่นะครับ อันนี้ก็คือแบบเดินเบานิ่งๆนะครับวิ่งเนียนๆนะครับ ผมไปลองขี่มาแล้วนะครับคันนี้ วิ่งดีมากนะครับ ไม่มีสะดุดเลยขี่ตึงทุกเกียร์เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ วิ่งดีนะหนึ่งร้อยสิบตระกูล เนี่ยตระกูลรถทรงแม่บ้านนะครับ นี่ ครับ โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือเยอะครับรถสะอาดนะครับขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่อยู่ครบนะครับกุญแจเปิดเบาะใช้ได้นะครับ กุญแจเปิดเบาะก็มีสองดอกนะครับ นี่นะครับ มีเอาไว้เช็ด นะครับถังน้ำมัน นะครับนี่ถังสองที่ นะครับล็อกเบาะใช้ได้นะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับนะสีฝาครอบจานไฟนี่คือสีเดิมนะสีเดิมโรงงานเลย นะครับสวยสะอาดนะครับ นี่ป้ายทะเบียนเป็นแบบเก่าด้วย นะครับ นครราชสีมาป่ะไม่นะนนมนี่ย่อมาจากอะไร นะครับ สวยงามเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง หน้าไมล์ก็จะไม่มีแค่ความเร็วนะความเร็วมันไม่ขึ้นเพราะสายไม่ได้ต่อนอกนั้นก็ติดครบหมดเลย ครับอย่างเช่นไฟเกียร์ว่างเนี่ยติด ครับเนี่ยสตาร์ทติดแล้วนะครับติดง่ายนะครับ เปิดไฟก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยต่ำสูงติดนะฮะ ไฟครบหมดเลยให้ดูไฟเลี้ยว อ่า นี่ฮะ เครื่องนิ่มๆเลย ฟังเสียงเครื่องคือแบบมันมันมันเงียบมากเลยนะมันแทบจะไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับคือเงียบเงียบกิ๊บอ่ะ เนี่ยไม่มีเสียงหอนไม่มีเสียงก๊อกเสียงแก๊กเลยคือเงียบสนิทเลยนะครับ <laughs> เราจะได้ยินแต่เสียงท่อ ติดมือฮะรถวิ่งดี นะเครื่องดีจริงๆนะครับภาษีเต็มด้วยนะครับทรงสวยเลย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟเกียร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองสามสี่นะครับ ครบหมดเลย ครับ โอเค ดับเครื่องก่อน ฟังราคากันดีกว่า สวิงคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีเต็มหกหกเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ จัดว่ารถ ก็ไม่น้อยนะสวิงผมก็ยังพอเห็นอยู่นะครับที่แบบเราเห็นกันเยอะๆเลยก็จะเป็น อาร์ ซี นะครับคิตตันนี่จะค่อนข้างเยอะหน่อยครับตัวนี้ก็จะลองลองมานิดนึงนะครับไปขี่เท่ๆเลยนะครับ สวยๆครบๆภาษีเต็มนะครับ หนึ่ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฝากไปด้วย ท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับ ท่านใดไม่สะดวกมาก็ สามารถจัดส่งได้นะครับทั่วประเทศเลยราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับ โอเครีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยมากเลยนะครับ